นี่ครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหน้านะครับ ใส่ปุ๋ยบางอาทิตย์ที่แล้วนี่ครับนี่หน้าใส่ปุ๋ยวันนี้ย่างเขียวกันเลยครับ ใส่ปุ๋ยสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ สิบแปด สี่สิบหกยูเรียถุงหนึ่งครับแล้วก็สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์นี่ สองถุงแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ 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 สองตัวนะครับแล้วก็หกศูนย์ สองถุงครับเอาผสมกันครับใส่หน้าสิบไร่ครับ เขียวขึ้นยางแห้งเลยครับเห็นบ่เลยครับนี่มาเบิ่งนะครับนี่ ใส่วางอาทิตย์ที่แล้วนะครับนี่ ผมไปใช้ตอนผสมปุ๋ยให้เบิ่งแหละแต่ผมมาบ่ทันครับพอดีพอกับน้องผสมปุ๋ยก่อนผสมปุ๋ยถาก่อนแล้วนี่ครับนี่ เมืองไรบ่ครับนี่เขียวแห้งครับนี่เขียวดีครับเขียวแต่กี้มันยางแดงเลยครับนี่ แค่อาทิตย์เดียวเนี่ยครับนี่ จากเขาจากเขาเลี้ยงเลี้ยงเลยครับนี่เห็นบ่ครับนี่ ใส่หาถุงครับใส่หาถุงตัวหน้าสิบไร่ครับนี่นี่ครับเขียว หน้าสิบไร่หอดพูนครับ เมืองครับ เขียวขึ้นยางงามเลยครับนี่ครับนี่ เดี๋ยวสิมาเมืองตอน เดี๋ยวตอนเกี่ยวเดี๋ยวตอนมันเป็นเม็ดเดี๋ยวนี้เป็นเม็ดงามบ่แล้วถ่ายเมืองตอนมันเป็นเม็ดผมอันนี้ตอนใส่ปุ๋ยครับนี่ พอดีฝนมันตกมาครับก็เลยใครเนี่ย เดี๋ยวมื้อนี้ว่าสิมาลกนี่ครับหายางลก หายางลกเขานกเลย หน้าใครเป็นเขานกเขานกนี่นี่ครับเขานกเนี่ย เขานกนี่ต้องลกออกเลยครับเด้อต้องลกออกอย่างเดียว เกี่ยวบ่ได้ถ้าเกี่ยวเราไม่เกิด งอขึ้น ต้องมาซาบลกเอา ซาบมันบ่หลาย มันแพ้ไว้นะครับเขาบุญให้บ่ต้องลกออกครับ ต้องลกออกเอาต้องลกออกเอาเลยครับ ถ้าบ่ลกบ่ได้ถ้าถ้าเขาเกี่ยวออกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกครับมันจะงอขึ้นอีก นี่ครับเนี่ย โอ้ยางงามเลยครับตะกี้มันแรงเลยครับเนี่ย ตะกี้ยางแรงยางแห้งเลย ตรงไหนเขานกครับ ต้องลกออกครับซาบมันบ่ทันหลายเลยครับต้องลกออกลกออกลกหาลกออก ต้องลกออกนะครับนี่อันนี้ก็ลกออกถ้าบ่ลกอันนี้ก็ลกกันครับเนี่ย ถ้าบ่ลกนี่มันจะแพร่จางไว้เลยครับเพราะตัวหนึ่งมันมีเป็นรอย รอยใน นี่ครับนี่ลกออก โอ้เขางามครับเขางาม คือครับสมขับปุ๋ยซื้อปุ๋ยประมาณ ห้าพันหกร้อยแปดสิบบาทครับ ซื้อปุ๋ยมาบานหน้าสิบไร่เนี่ย ก็ลงถามมาลงทุนหลายบอกก็ลงทุนหลายเติบอยู่ดอกแต่ว่ากะ มาเมืองเขากะ คุ้มค่าครับ มาเมืองเขากะคุ้มค่า เขางามอยู่ครับเนี่ย หามึงเออ อันนี้ยางลงในหน้าด้วยครับเนี่ยพอดีฝนตกมาวัง สองสามมือนี่ก็เลยไข่เนี่ย ก็เลยไข่เนี่ยเขา โอ้คือคืออยู่ครับคืออยู่ นี่นะครับบ้าน สิบไร่บ้านหาถุงครับ ยูเรียถุงหนึ่งแล้วก็ สิบแปดสี่สิบหก ศูนย์สองถุงแล้วก็ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์สองถุงครับเอามาผสมกันครับผสมกันบานเลยครับ เคลื่อนผสมแม่ปุ๋ยครับ ผสมแม่ปุ๋ยบานเลยอันนี้เขาดอนะครับเขาก็ขอ เขาก็ขอสิบห้าครับ อาศัยว่า เกี่ยวขาอย่างเดียวเกี่ยวขาอย่างเดียว โอ้งามครับงามงามงาม เขาปีนี้งามอยู่ครับเนี่ย บางบางทีแรกเขายางแรงไปแต่ ไม่เป็นแต่ตายคืออย่างนี้หรอกครับเป็นแต่บ่ได้ เม็ดบ่ได้หน่วยเพราะฝนตกมาแล้วก็ใครเนี่ยครับ ตอนตัดใหม่ๆเขาย่างงามเลย พอตัดไปตัดมาน้ำมันแรงทีเดียว มันลุกออกแล้วครับเลยนี่บอกเลยครับนี่ ต้องลุกออกอย่างเดียวนะครับเด้อ ท่านผู้ชมครับวิธีกำจัดดีที่สุดคือการลกเลย ที่การจับดีคือการลกออกลกก็ทิ้งไปเลยเนี่ย ถ้าบ่ลกมันสิแพ้ไว้ครับ หน้าที่มันเข่าหลายที่เขานกหลายคือบ่บ่พากันลกบ่พากันหยัง นี่ครับนี่ ยังหาลกเอาซ้ำมันบ่หลายครับนี่ ซ้ำมันบ่หลายต้องหายางลกจังซี่แหละครับนี่ ถ้าปล่อยไว้ถ้าบ่สนใจหยังนี่โอ้ยอีก สามสี่ ปีนี่ หนาเป็นบานเลยครับหนาคักเลยเขาอันนี้ ลกออกเอาครับนี่ หาลกเอาลกทิ้งลกทิ้งกันเลยครับ นี่ครับเขา กีบยางงามเลยครับตะกี้เกี่ยวใหม่ๆเออตัดหญ้าใหม่ๆยางงามบัดนี้ก็มาแรงเลี้ยงบัดเนี่ยกำลังเขียวขึ้น เขากำลังเขียวขึ้น โอ้เขาคืออยู่ครับ ขนาดบ่มีขนาดมันแรงเลยครับนี่ขนาดแรงมันยางโดนเลยครับนี่ ส่วนเขามีน้ำมีคลองคือเขามันสิงามส่ำไหนนี่ ลกออกครับเลย ต้นนี้ถ้าบ่ลกออกนี่มันแผ่เป็น เป็นร้อยเมตรพอดีครับร้อยต้นพอดีครับถ้าบ่ลกออก โอ้ นี่ครับ ของงามอยู่ครับเนี่ย รอเมืองการเจ็บรอเมืองช่วงมันเป็น ประมาณพฤศจิกาบ่ พฤษภาพฤศจิกาประมาณวันที่สิบหกช่วงพฤศจิกาสิเกี่ยว อีกบ่โดนครับ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา อีกเดือนสองเดือนก็ได้เกี่ยวแล้ว มึงครับนี่ หญ้าคันม่อนแดงนี่กำลังเป็นดอก โอ้หลาย ลกออก ดอกหลาคันม่อนแดงลกออกนะครับไม่ต้องไปฉีดยาหรอกครับฉีดยาเป็น สารที่มีตกค้างในนา มาลกออกเอา นี่ครับนี่ มาลกออกเอาเลยครับเนี่ยคันม่อนแดงนี่ นี่ครับ ลกเอาครับลกทิ้งไปเลย ลกบ่หลายถ้าบ่ลกถ้าบ่ลกนี่มันสิแพร่หลาย เนี่ยถ้าบ่ลกมันสิแพร่หลายครับเนี่ย นี่ครับ ของงานอยู่ของบ้าน บ้านว่าวันอาทิตย์ที่แล้วนี่ครับเนี่ย บ้านวันอาทิตย์ที่แล้ว